มาครับทุกคนห่างหายจากการทำอาหารโชว์ไปหลายวันแล้ว วันนี้มาเริ่มกันเลยนะครับทุกๆคน วันนี้เป็นเมนูใหม่พิเศษเพิ่งคลอดเพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี่เลย ข้าวหน้าหมูกระทะไข่ข้น เป็นเมนูที่คิดว่ากินอร่อย แล้วก็มันอร่อยจริงๆทุกๆคน เจ้าของร้านได้ลองทานแล้วบอกได้เลยว่าฟินสุดๆเลยครับ เราทำไข่ข้นเสร็จแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาย่างหมูกันเลย วันนี้จะใช้เป็นส่วนของหมูสามชั้นย่างเลยนะครับ ย่างให้ออกสีเหลืองทองไปเลยนะครับ หมูจะได้มีกลิ่นหอมของกระทะเลยนะทุกๆคน จะได้ feel แบบหมูกระทะหมูปิ้งย่างเกาหลีอะไรประมาณนั้น หลังจากนั้นก็เอาขึ้นมาพักก่อนนะครับ เอาหมูขึ้นมาพักไว้เลย แล้วก็เทน้ำมันส่วนเกินออกให้หมดเลยทุกคน เมนูนี้เนี่ยรีดน้ำมันได้เยอะจากหมูสามชั้นเลย แล้วก็ใครชอบแซ่บก็ใส่พริกได้เยอะๆนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่พริกใส่กระเทียมอย่างเดียว ผัดกับหมูนะครับ ผัดให้หอม ขั้นตอนนี้ระวังนะครับ กระทะร้อนมาก กระเทียมจะไหม้และจะขมเอาซะก่อน แล้วก็ผัดใบขึ้นช่ายนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็เติมน้ำจิ้มสุกี้ขั้นตอนนี้ปิดแก๊สได้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวน้ำจิ้มมันจะไหม้ เพราะว่ากระทะของเรามันร้อนมาก แค่นี้เลยครับทุกๆคน บอกตรงๆ พอได้ลองทานแล้ว ได้ feel กินหมูกระทะหอมๆ กินคู่กับไข่ข้นนัวๆ เค็มๆ อ่อนๆ ราดด้วยน้ำจิ้มสุกี้ on top เพิ่มอีกสักหน่อยเนี่ย บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆ ข้าวหมดจานเลยครับทุกๆคน หากชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกด save กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ใครมีคำถามอะไรอยากจะถาม สามารถตอบให้ได้ก็จะตอบให้นะทุกๆคน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เป็นยังไงครับ finish look น่าทานไหมครับทุกๆคน ราดน้ำจิ้มสุกี้หมูกระทะหอมๆฉ่ำๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ไข่ข้นสุกๆ อร่อยๆ ฟินสุดๆ เลยครับทุกคน